สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้เป็นเมนูพิเศษเลยสำหรับคนชอบเนื้อ วันนี้จะนำมะเขือพวงหรือชาวชุมพรก็เรียกลูกแวงนะ วันนี้ก็จะนำมาแกงกับเนื้อ
ตอนแรกมิ้นก็งงนะว่ามะแวงมันคืออะไร ที่แท้ก็มะเขือพวงนี่เอง เนื้อมิ้นก็จะนำไปหมักกับซอสหอยนางรมก่อนนะ เพื่อให้เนื้อเขานุ่มไม่เหนียว
พริกแกงก็ตำเอง เอาเผ็ดตามชอบเลย เมื่อตำละเอียดแล้วก็ใส่กะปิหรือว่าเคย ตำรวมกันเลย จากนั้นก็เอาหางกะทิใส่หม้อ เคี่ยวกะทิให้เดือด พอกะทิเดือดก็ใส่เครื่องแกง คนให้ละลาย พอน้ำแกงเดือดอีกครั้งก็ใส่เนื้อที่เราหั่นเตรียมไว้แล้ว คนให้เข้ากับเครื่องแกง ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย รสดีอีกนิด น้ำตาลอีกหน่อย น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่ากะทิเขามีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็ชูรสอีกนิด ใครไม่ใส่ก็ได้นะ จากนั้นก็เคี่ยวไฟกลางไปเรื่อยๆ จนเนื้อใกล้สุก เมื่อเนื้อใกล้สุกก็ใส่ลูกแวง ต้มให้จนสุก เมื่อทุกอย่างสุก อันดับสุดท้าย เราก็ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไป พอรอเดือด ก็ชิมดูรสชาติอีกทีนะ ปรุงให้ได้ตามชอบ
รสชาติของมิ้นก็จะออกเผ็ดนำ หวานมันเค็มนิดๆ ราดกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลย ลองไปทำแลนะ